สวัสดีครับ วันนี้รีวิวพ่วงท้ายทำเองนะครับ อันนี้พื้นเอาไม้ธรรมดาปูนะครับ ส่วนล้อก็เป็นล้อของจักรยานนะครับ ที่ไม่ได้ใช้แล้วเอามาเชื่อมใส่ นี่ครับด้านข้าง ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวไว้คล้องกับท้ายของรถเรานะครับ ครับ ตัวพ่วงท้ายเราก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็สามารถโยกได้ตอนที่ว่ารถมันเอียงนะครับ อันนี้เอาไว้คล้องกับไอ้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่ครับ ส่วนวิธีการใส่เราก็จะเอาอันนี้ไปคล้องกับไอ้ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้ ครับ ผมขอฝากผลงานและช่วยกันติดตามต่อไปนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ขอบคุณครับ